เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับหลวงตาบุญชื่นมาพักจำวัดที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่นะครับอำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับ เดี๋ยวหลวงตาจะ เดินธุดงค์ต่อไปที่ บ้านคานะครับ ตอนนี้ก็ อีกสักพักนะครับไม่ไม่ไม่นานครับ ตอนนี้ก็มี ครูบาอาจารย์แล้วก็ชาวบ้านที่นี่ครับ ลงมานั่งรอส่ง หลวงตาไปบ้านคากันนะครับ ก็เป็นแถวยาวไปถึงหน้าโรงเรียนนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับที่ หนองหญ้าปล้องนะครับ อากาศดีครับ เมื่อตอนประมาณสัก ตีสี่ มีน้ำค้างแรงมากครับ นึกว่าฝนตก จริงๆแล้วเป็นน้ำค้างนะครับ อากาศเย็นประมาณ ยี่สิบห้า องศาได้ครับ ก็เลยทำให้ที่นี่อากาศสดชื่น วันนี้ก็ยังเป็นวันเรียนของนักเรียนอยู่นักเรียนก็ยังมาอยู่นะครับ ก็มีนักเรียนบางคนก็มาใส่บาตรกับหลวงตานะครับ เช้านี้ด้านหลังมียังมีหมอก ตอนนี้ก็ยังมีหมอกอยู่นะครับ อากาศ อากาศดีมากเลยครับ วันนี้ก็มียูทูบเบอร์มาเยอะนะครับ นี่ก็ ตั้มดัมซิ่ง เจ๊หน่อย เบาถินก็มาแล้วครับ เบาถินก็มาแล้วครับ แล้วก็ทั่วไทยนิว กล้องสุริยา แล้วก็ นางฟ้านะครับ นาง นางฟ้าตัวน้อยก็มาครับ เรามาร่วมกันช่วยกันเผยแผ่พุทธศาสนาครับ อีกไม่ ถึงอึดใจครับหลวงตาก็จะเริ่มเดินแล้วครับ เดินธุดงค์ไปที่บ้านคาครับ
มุ่งหน้าอำเภอบ้านคา
มุ่งหน้าอำเภอบ้านคาก่อนนะครับ
เยอะไหมคะกี่คน
ยังอันนี้ผมเก็บเป็นเป็นเรคคอร์ดเป็นภาพเฉยๆครับ
ขออนุญาตใช้หน้ากล้องก่อนนะครับเนาะ
<laughs>
นี่ครับ
แล้วผมไม่ได้ตามยาวอ่ะ ก็เลยเก็บภาพส่งตรงนี้เราเดี๋ยวค่อยไป หน้าที่ยาวๆคนนี้ครับ หลวงตาเริ่มเดินธุดงค์ออกจากโรงเรียน บ้านหนองโพแล้วนะครับ เอ้ยบ้านหนองไผ่นะครับ
นะครับ
อำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับ
อำเภอบ้านคานะครับยามเช้านี้นะครับ
มองท่านเลย จะได้กำลังใจ
ทุกท่าน
ท่านเดินอีกหลายพันกิโล ครับสาธุสาธุนะครับ ครับ อะไรครับ ถวายเนาะ มอบให้โรงเรียนนะครับ
ไว้โรงเรียนนี่เลย
ถวายให้
กู้ภัยกู้ภัย
เดี๋ยวยกให้โรงเรียนนะ
ครับ
ไปยกของนี่เอาไปไว้ที่โรงเรียนนี่เลย
ครับครับครับ
ถ้าอยู่ภายในโรงเรียนเอาเข้าโรงเรียนหมดนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีพี่สุริยาจะมอบอยู่
สวัสดียามเช้าทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับ
ขอบคุณนะครับ มือมือถือวางนะครับ มือถือวาง คุณพี่มือถือวาง มือถือวางนะครับ มือถือวางนะครับ สาธุ ครับ ไม่ต้องก้มนะครับ มองหลวงตาได้นะครับ จะได้กำลังใจ อีกหลายพันกิโลนะครับ
คุณแม่ยกน้ำถวายเลยนะยกน้ำให้ท่านไม่ก็รับน้ำให้เรา นะครับ
ยกเลยครับ ยกเลย วางโทรศัพท์มือถือนะครับ น้ำถ้าใครถวายขวดสองขวดให้กลับบ้านได้ เป็นน้ำมงคล แต่ส่วนที่เหลือก็จะมอบให้ทางโรงเรียนทั้งหมดเลยนะครับ อธิษฐานครับผมไม่เป็นไรครับ ผม ครับผมสาธุสาธุนะครับ
ดูคุ้นๆนะครับนี่
อืม
เนาะพี่พี่ว่าไหม
คุณมาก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 ครับมาก
โอ้ยวันนี้ใส่ชุดนี้หลงเว้ย
ผมก็หลงเหมือนกัน
โอ
แต่ว่าผมว่าน่าคุ้นๆครับ
้หลง หลงเมียในตั้มแล้วเว้ย มามาพยาบาล
ครับผมเดี๋ยวผมส่งหลวงตาตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขับรถตามไปนะครับ